หกสีลิ้นบอกโรคเช็คด่วนจ้า หากไปกินอมยิ้มลูกอมหรือมันฝรั่งทอดเปลี่ยนสีลิ้นนี้ก็ไม่ต้องเช็คนะคะ ศาสตร์การแพทย์จีนพบว่าเราสามารถเช็คสุขภาพผ่านสีลิ้นได้นะคะ ไปเช็คกันโลด ลิ้นสีแดงอมชมพู สีนี้จะเป็นสีปกตินะคะ มีความชุ่มชื่น ร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุล หากป่วยก็จะสามารถหายได้ง่าย แต่ป่วยใจไม่หายนะเออ ลิ้นสีขาวซีด อันนี้จะเป็นการขาดสารอาหาร ขาดวิตามิน และแร่ธาตุ เสี่ยงต่อการเป็นโรคโลหิตจาง ข้อแนะนำเลยนะคะ รับประทานอาหารที่บำรุงเลือด เช่น ตับ เนื้อวัว อาหารทะเล หรือธัญพืชจำพวกถั่วเหลือง ถั่วแดงค่ะ มาต่อลิ้นสีที่สามนะคะ จะเป็นสีม่วงเข้มหรือสีน้ำเงิน เป็นสัญญาณของโรคหลอดลมอักเสบ การไหลเวียนของเลือดติดขัด ข้อแนะนำเลย รับประทานอาหารที่กระตุ้นการไหลเวียนเลือด เช่น แซลมอน ดาร์กช็อกโกแลต แตงโม และกระเทียม ตามนี้เลยค่ะ มาต่อกันด้วยลิ้นสีเหลืองนะคะ ดูให้ออกนะคะว่าเป็นสีเหลือง <laughs> เกิดจากการดูแลรักษาช่องปากไม่ดี หรือปากแห้ง มีอาการอ่อนเพลีย ถ่ายเหนียว หรืออาหารไม่ย่อย ข้อแนะนำเลย อันดับแรกก็ดูแลช่องปากให้สะอาดนะคะ ไม่รับประทานอาหารรสเผ็ด หรืออาหารโซเดียมสูง ลิ้นสีน้ำตาล อันนี้ก็ขาดการดูแลรักษาช่องปากเหมือนกับสีเหลืองนะคะ แต่จะเพิ่มมาก็คือจะเป็นจำพวกคนที่สูบบุหรี่ทำให้ช่องปากมีกลิ่นและอาหารไม่ย่อย ข้อแนะนำเลย นอกจากแปรงฟันแล้วก็ควรแปรงลิ้นด้วย หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ได้ยิ่งดีค่ะ สีที่หกสีสุดท้ายนะคะ ลิ้นสีแดง มีการอักเสบและติดเชื้อ ร่างกายกำลังขาดวิตามิน บี สิบสอง และธาตุเหล็กค่ะ ข้อแนะนำเลย รับประทานอาหารที่เพิ่มวิตามินและธาตุเหล็ก เช่น อาหารทะเล เนื้อสัตว์ และเครื่องใน ผักใบเขียว ไข่แดง ตามนี้เลยค่ะ ใครลิ้นสีไหนกันบ้างเอ่ย ทำตามข้อแนะนำนี้ได้เลยนะคะ อ้างอิงมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท วงใน ดอท คอม ค่ะ
Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ